มาจ้ามื้อนี้ รอบนี้สองเมนูไป อันนี้ลวกจิ้มมาจัน ลวก เนื้อหมู
เออพี่ดำไม่ผักอยู่นะพี่
ลวกเนื้อหมูจิ้มจ้า
รู้ว่าใช้แก่กัน
น้ำจิ้ม
กลับบ้านก่อน
สูตรซีฟู้ดผักมีอยู่เด้เอาอีกวะ
เบิดแล้วบ่เนาะ
เดี๋ยวมึงกลับบ้านก่อนมึงโดนแท้นะมึง
มี
ยังไม่อีกบ่
ต้องห่วงดอก
ลวกน้ำนิ่มๆบ่สุกแห้งว่าท่านเอา พอดีพอดีสุกแล้วมันหยาบมันแข็ง นี่ เอาให้เชฟลวกกันเนาะ สีกำลังเปลี่ยนแล้วเนื้อหมูด้วยนี่ เนื้อหมูจ้า อ๋อ
จ่อย เสียงพูดถึง
โอ้
ซอยหอมปีใส่
จีดีพูด
หอมปีหอมขะแยะ
ทับใจเลย สูงทุกเพลง
แต่จะพูดชื่ออ๋อ
จีดีพูดนี่ไม่ได้เพลงแบบ
แจ๋ว
ม่วนอะแต่ว่า
เอาลากหันบ่เนี่ย
ห้องอะโคตรยาก
ฮะ
ลากหันบ่เนี่ย
พวกไม้พวก
จะ กินหมูกระลำ ฝรั่งเขา เขาน้ำเขาเนื้อ นี่ เอาว่าต้องสุกแห้งว่าท่าน เดี๋ยวมันสีหยาบ สีบนิ่ม มันสีเหนียว แจ๋ว พี่น้อง ได้สีได้สันแล้ว นี่โอ้ล้วนแบบใจเย็นมาก โอเคว่าท่าน เสร็จแล้วจะประมาณนี้ครับบ่ต้องเอาสุกแห้ง มันจังบ่เหนียวบ่หยาบเพิ่นว่า เชฟเพิ่น เรียบร้อยแล้วหั่นผัก หั่นหยังเนี่ยบักนาว เรียบร้อยต่อมาครับนี่ พริกจ้าหั่นพริก นี่ ต่อด้วยพริกจ้า เชฟเพิ่นหั่นกันเนาะ หลับตาจ้าใส่ลงไปแล้วจ้า เหมือนเดิมจ้าชูนัว ผงนัวจ้า เอา พริกลงไปจ้าฟับ บีบมะนาวจวดจ้ามะนาว นี่ นี่อ้าวเสียเป็นคนอยู่เนาะ ใส่เรียบร้อยจ้า แจ๋ว
ทำอะไรพี่
เดี๋ยวน้ำปลาหน่อยหนึง คนจังหน่อยจ้า มนุษย์จังหน่อย คนจ้า ใส่มะนาวแบบลายเลยวะ มันบ่ค่อยเปรี้ยวของน้ำมันหน่อยเนาะจัดซะเต็มที่เลยของเรา ย้อนไปนิดนึง โอเคนะครับคนจ้ามนุษย์ลงไป เอา
อ๋อ
ไปจ้าพี่น้อง
ฝนตกมาแล้วโอเค
คนบ่
ฝนแล้ว
โอเคผักจ้าพี่น้องจืดลงไป ต่อด้วยคนมนุษย์จ้า ว้าว หมูเด้งหมูเนาะ เลือกนิ่มๆแจ๋วจ้า
จังสีมันจังนุ่ม นั่นแหละเอาใส่จานนั่นแหละ
จัดเลยจ้า เรียบร้อยจ้าว้าวรังสรรค์มาจ้า แจ๋วจ้าโอเคกินได้จ้าบัดทีนี้ โอเคมาต่อครับผมพี่น้องนี่ ต้มแซ่บๆน้องนุ่ง request มาว่าอยากกินต้มไก่ จัดให้จ้า ต่อด้วยต้มไก่บัดที่นี้เฮา ต้มไปครั้งนึงแล้วหลังจากเฮาลาบเมื่อกี้ จัดไปมื้อนี้2เมนูเลยเซฟมื้อนี้ ยาวเลยจ้า นี่ เฮ้ย ใส่บักเขือเด่นครับบักเขือเทศ หรือบักเขือส้ม จวดๆนี่ ทางนี้ก็สายหลักสุขภาพ ต้มไก่ ต้มไข่ นี่ต้มสั่งข้าวสารพายุลานเลย สั่งจากร้านเลยจ้านี่โอ้โห ตอนไก่เน้นๆน่ากินเลยทีเดียวเชียว ว้าว นี่บ่มีเครื่องในเพราะว่าเขาออกแล้ว แจ๋ว ว้าวใส่มะขามเปียกจ้า เนี่ยใส่มะขามลงไป นี่ก่อนน้ำดำมะขามเลยจ้าเพราะมันขี้แมวนะ ใส่ เกลือจากเกลือ ใส่เกลือลงไปจ้า แล้วนี่ก็ตามด้วยผงนัวเฮาชูรส ชูอร่อย แล้วก็น้ำปลาจ้า ใส่ลงไปจ้า ถือว่าปรุงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผักใส่ต้มจ้า ผักใส่ต้มแล้วก็มีใบมะกรูด ก็มีหัวหอม แล้วก็มีต้นหอมผักชีจ้า เอาล่อแล้วๆใส่ต้มจ้า เนี่ยอันนี้กำลังเดือดปุดๆจ้า ไปใส่มะเขือส้ม อันนี้ก็ใส่อยู่ได้นี่ ต้นตะไคร้จ้า ตะไคร้ใส่อยู่จ้านี่ แล้วก็เป็นหัวหอมตำใส่ ว้าวเดือดปุดๆเลยพี่น้อง หลังจากเขาปรุงมาแล้วก็รอมันสุกเนาะเพราะว่าต้มต้องใส่เวลาในจักหน่อย พ่อค้าเขาสับมาให้อย่างดีเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เนื้อกำลังเปื่อย อ่ะโอเคพี่น้อง บัดนี้ก็รอมัน เอาไงว่ารอมันเดือดให้มันสุก จังมาใส่ผักแล้วก็ ซิมแล้วก็ปรุงอีกรอบเนาะอันนี้ปรุงคร่าวๆไปก่อนแล้ว โอเคจ้ามารอติดตามกันต่อไปจ้าต้มไก่จ้ามานี่ต้มไก่บ้าน แซ่บๆประจำทีมงานเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกมื้อสุเว้นกับ ทุกมื้อนะครับเมนูบ่ต้องสืบ ก็ถือว่าใครก็ซื้อกิน เอ้ยใครก็ซื้อตลาดวันเถาะเอาซื้อมาเฮ็ดกินเองเลยอันนี้ก็ซื้อตลาดแหละแต่ว่าเอาซื้อมาเฮ็ดเอง เป็นหยังเพราะว่ามันได้กินคุ้มค่าได้กินกันเป็นครอบเป็นครัวได้กินกันหลายคน มันอาจจะแพงอยู่ ก็จริงแต่อย่างไก่เนี่ยก็ตัวละ180แล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ผักอีกหยังอีกก็รวมไปเวสกับ200กว่าพุ่นละ ก็ถือว่าแต่ก็ได้กิน 6-7 คนแบบ10 คนขึ้นน่ะไป มันก็คุ้มเนาะ โอเคพี่น้องมารอถ่าใส่ผักบ้านเฮา เชียร์เพิ่นปรุงแล้วเมื่อกี้เพิ่นซิมแล้วปรุงอีกรอบเกลือ นักเกลือเด้อต้มนี่ ฟึบโอ้ย บักขามโยนดอกนี่ ใส่บักขามเปียกไปจ้า โอ้ยโยนมาวันขี่เว้ย ใช่ล่ะ
จงนะ
จมโลนี่ มะขามเปียกจ้ามันก้อนขี้แมวเว้ย มะขามเอาไว้เก็บไว้โดนน้ำมันดำ โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถือว่าเสร็จสิ้นวิธีครับโอเคใส่ผักลงไปจ้า เรียบร้อยแล้วต้มไก่เฮา นี่เสียบใส่ผักแล้ว โอเค นี่ โอเคพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับผมต้มไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวกินเพื่อครับไทยการ์ตูนต้มยากคนไทยหัวใจอ่างนะครับเนาะโอเคครับผม